การปฏิวัติอังกฤษนะฮะ British Revolution หรือว่า Glorious Revolution นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบุคคลสำคัญเราไปดูไทม์ไลน์ก่อนดีกว่า และในปีหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งห้านะเกิดสนธิสัญญาแมกนาคาตานะเพื่อลดอำนาจของคิงจอห์นที่ห้าลง รายละเอียดก็จะมีการลดอำนาจการเก็บภาษีของคิงจอห์นลงนะฮะ แล้วก็เริ่มระบบรัฐสภามีการประชุมสภานะเป็นต้นแบบของรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลกนะฮะ แล้วก็ในปี หนึ่งหกสี่เก้า นะหลังจากจบ Civil War ของคิงจอห์นที่ห้าลงก็มีการสำเร็จโทษ ให้การเมืองเป็นสุญญากาศนะซึ่ง ไร้ซึ่งคิงตอนนั้นที่เป็นการเมืองเป็นสุญญากาศนะแล้วก็มีการปกครองแบบ Commonwealth of England นะโดยมีโอลิเวอร์ คอแวนเป็น ผู้ปกครองในฐานะ Protector นะในปี หนึ่งหก ห้าแปด โอลิเวอร์ก็ตายนะฮะ ก็เลยสภาฟื้นฟูระบบ king ขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็ในปี หนึ่งหกแปดแปด มีการปฏิวัติของคิงเจมส์ที่สองไม่ยอมรับอำนาจของสภานะดังนั้นสภาจึงร่วมมือกับประชาชนต่อต้านคิงเจมส์ที่สองจนต้องสละราชบัลลังก์นะแล้วก็ได้เชิญวิลเลียมที่สาม แล้วก็พระนางมารีขึ้นมา รับตำแหน่งคิงและควีนแทน ที่เป็นชื่อมาของการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์หรือว่า Glorious Revolution นั่นแหละ ให้คิงอยู่ภายใต้กฎหมายนะฮะแล้วก็มีอำนาจสูงสุดถือว่าเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในอังกฤษ แล้วปี หนึ่งหกแปดแปด มีสนธิสัญญา Bill of Rights นำไปสู่การปกครองแบบประชาธิปไตยสมบูรณ์ แล้วก็ หนึ่งแปดหกเจ็ด นะฮะมี สามัญชนมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนะครับ บุคคลสำคัญเออบุคคลสำคัญก็จะมีชาร์ลที่หนึ่งโอลิเวอร์ คาแวนโทมัส แฟร์แฟกแมรี่ที่สอง of England นะฮะแล้วก็โรเบิร์ต เจมส์ที่สองแล้วก็วิลเลียม ต่อไปเป็นการปฏิวัติอเมริกาครับ
ชื่อพูดอเมริกาไม่ค่อยดี เดี๋ยวแนะนำตัวละครก่อนนะครับ
อันนี้ตัวละครนะ
ซึ่งตัวละครนี้จะมี ซ a มูเอล อดัมส์ จอร์จ วอชิงตัน โทมัส เจฟเฟอร์สัน พอล ริเวอร์ เอ้ยใช่ปะเออ นั่นแหละ แพทริก เฮนรี่ แล้วก็เบนจามิน แฟรงกินส์ครับผม ซึ่งจุดเริ่มต้นครับผมมาตั้งแต่ ที่บอสตันปาร์ตี้ปีหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามครับผม ชาวอังกฤษได้ทำการ ประท้วงอังกฤษแดกล่าอาณานิคมที่ในอเมริกาครับได้ทำการประท้วง การเก็บภาษีชาโดยการทิ้งแบบ ลงทะเลครับผม
มีการลง
ต่อมาใช่ครับทิ้งชาลงทะเล ต่อมาเกิดสงครามปืนยาวในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ซึ่งเกิดการปะทะกันของระหว่างทหารอาณานิคมและทหารอังกฤษครับผม มาประกาศอิสรภาพในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ซึ่ง สภาคองเกรสแห่งทวีปที่สองลงมติประกาศอิสรภาพกับจากอังกฤษครับผม คือเป็นแบบ เป็นไทยเรียบร้อยครับผม เป็นไทยในแบบโซนอเมริกาครับอาณานิคม
มันน่าจะจริงๆครับ เขาพูดเรื่องนี้ก่อน
ต่อมาครับผม การยอมจำนนของ ยอร์กทาวน์ในปี หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง คือกองทัพอังกฤษภายใต้การนำแกนนำของ พลชาวคอนวอลลิสถูก กองทัพฝรั่งเศสและกองทัพทวีปอเมริกาภายใต้ แกนนำ <laughs> แกนนำของจอร์จวอชิงตันล้อมไว้ที่เมืองยอร์กทาวน์รัฐเวอร์จิเนียครับผม ต่อมาสนธิสัญญาปารีสครับในปี หนึ่งเจ็ดแปดสาม สิ้นสุดสงครามและอังกฤษยอมรับเอกราชของสหรัฐอเมริกาครับผม
ต่อไปก็จะเป็นการปฏิวัติฝรั่งเศสนะ
วัดฝรั่งเศส
French Revolution
French Revolution นี่ครับนี่คือตัวละครครับโดยจะมีพระเจ้าหลุยที่สิบหกครับผมมารีอองโตเนตอ่า ชื่ออะไรนะ ซูซูซูโรก็ได้นะซูโร ซูโรแล้วกัน
ผมก็อ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออก
ผมอ่านไม่ออกอ่ะ ต่อมาอันนี้คือ
ชื่อยาวมาก
โรแบสเปียร์ของอ่า อ่า สมาคมสมาคมหนึ่งที่ต้นเหตุอ่าแบบตัดหัวพระเจ้าหลุยต่อมานี่คือวอลแตร์อันนี้คือเริ่มอันนี้คือต้นต้น จอร์จแจ็คอันนี้ผมอ่านฝรั่งเศสไม่ได้ครับ ต่อมานโปเลียนโบนาปาร์ตแล้วก็ เนกเกอร์
ต่อไปก็สุดท้าย
เอาล่ะ อันนี้เราจะมาโม้ โม้แบบยาวๆเลย
ได้ไงอะไร
สงครามไอปฏิวัติฝรั่งเศสเนี้ยเกิดมาตั้งแต่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่แล้วมันร้อยปีเลยแต่เราจะเอาช่วงพีคๆในปีหนึ่งเจ็ดแปดเก้า เนาะ ซึ่งสาเหตุของการเกิดปฏิวัติน่ะคือประชาชนอ่ะถูกรีดภาษีจากขุนนางจาก ขุนนาง เยอะมากๆคือแบบแพงแบบขนมปังก้อนหนึ่งอ่ะให้ค่าแรงไปแล้วครึ่งครึ่งแบบครึ่งวันอ่ะคือมีห้าร้อยอ่ะขนมปังสองร้อยห้าสิบแล้วอ่ะเนี่ยแหละ ต่อมา
ใจด้วย
ในปีเนี้ยปีหนึ่งเจ็ดแปดเก้าวันที่สิบสี่กรกฎาคมอ่ะนาย ไอคนคนนู้นน่ะแนกเกอร์อ่ะถูก ตัดแบบถูกเพิกถอนจากกระทรวงการคลังเพราะเป็นแบบเหมือนประชาชนกระบอกเสียงประชาชนเนาะเออลืมเล่าในสภาของฝรั่งเศสคือ ฝรั่งเศสจะมีเสียงโหวตอยู่สามสามส่วนคือกษัตริย์เอ่อไม่ใช่กษัตริย์ นักบวช ขุนนางและประชาชนใช่ครับนักบวชอ่ะมีมีเทียบเหมือนขุนนางเลย แล้วก็ประชาชนเราบอกว่าเฮ้ยลดภาษีหน่อยไม่ไหวแล้วแล้วขุนนางบอกไม่ลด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 เว้ยอยากเก็บต่ออยากรวยอยากรวยใช่ครับสองเสียงสองเสียงกับหนึ่งเสียงใครชนะรู้แหละ
หนึ่งเสียงครับ
น่ะแล้วพอโดนเพิกถอนปุ๊บสมาอ่า
หมาชม
สมาคมไม่ใช่
สมาชม
ต่อมาอ่า อะไรต่อวะ
ฮะ
ไปไหนมา จอมใช่จบ
ตอนเนี้ยคือประชาชนเริ่มไม่ไหวแล้ว ก็เลยทำการบุกไปยังคุกอ่า
เริ่มไม่ไหวแล้ว
ชื่อคุกอะไรนะบาสตีอ่า ไม่ใช่เพื่อแบบไปปลดปล่อยนักโทษทางการเมืองนะ ซึ่งในนั้นอ่ะมีนักโทษทางการเมืองเจ็ดคน ที่ที่จริงแล้วอ่ะเพื่อไปเอาดินปืน
โคโคได
มาก่อการร้ายแล้ว บอกว่าเฮ้ย ถ้าไม่ลดถ้าถ้ามึงยังไม่ลดภาษีนะระวัง ระวังโดนระวังโดน
นอนเลย
ตอนตอนนั้นอ่ะพระเจ้าหลุยส์ที่หกก็เริ่มประชุมกันละ ประช ประชุมประชุม เออ
นี่
จะเอาไงดีวะ นั่นแหละพอพอไม่รู้แล้วหนีก็ได้พระเจ้าหลุยหนีพยายามจะหนีประชาชนก็รีบ
ลุยวิตตอง
ตามหาเลยพระเจ้าหลุยอยู่ไหนพระเจ้าหลุยที่สิบหกอยู่ไหนตอนนั้นกำลังจะหนีสำเร็จแล้วแต่ โดนประชาชนดักหน้าไว้จับได้จับขังไว้ในวังวังอะไรสักอย่างจำไม่ได้ชื่อฝรั่งเศสอ่านไม่รู้เรื่อง
โดน
นะ นะ รอไต่สวน ว่ามีความผิดหรือเปล่าเนาะแล้ว สมาคมสมาคมของอ่าหัวหน้ากลุ่มโรแบสเยร์ชื่อสมาคมอะไรนะ อ่า ช่างมันเถอะจำยาก
เอา
ชื่อเป็นฝรั่งเศสอะ
ฝรั่งเศสอ่ะ
ชื่อฝรั่งเศสอะพูดยากมาก
มันเป็น
อ่ะ
เรื่องมันเลย
เนาะแบบไม่รู้อะ ว่าจะทำยังไงดีอะแล้วคนที่แบบคัดค้านอะสมาคมเนี้ยตอนนี้เป็นคนคุมแล้วเพราะว่าใครคัดค้านเสียงสมาคมอะโดนประหารตัดหัวทิ้งโดยกิโยติน เถื่อนไหมเถื่อนเถื่อนมากๆนะแล้วเขาก็เลยมาคิดว่าเราจะทำยังไงดีกับพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก
เอามาเนี่ยมันมีปัญหาแล้ว
ประหาร
ซึ่ง บางส่วนแบบไม่อยากใช้ความรุนแรงอีกส่วนหนึ่งกูไม่ไหวแล้วกูอยากใช้ความรุนแรงอ่าได้ทำการ
ไม่ไหวประหารประหารประหาร
ประหารพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก ตัดหัว
ทิ้ง
แบบพระเจ้าตอนนั้นพระเจ้าหลุยส์กำลังพูดอะไรสักอย่าง
เครื่องประหารหัวมังกรแล้วถ้าถ้าใครกษัตริย์อะไรเงี้ยหัวมังกร
เสียงแต่บอก กูไม่อยากฟังกูเป่าแต่ออกไปตัดหัวชุบโชว์หัวประจาน เรียบร้อย ต่อมาอีกเก้าเดือนมาเรียอองโตเนตก็โดนตัดเหมือนกันเพราะมีการชุบเลี้ยงพระบุตรของเขาเอาไว้เพื่อจะมาเหมือนแบบเหมือนเหมือนมายึดอำนาจ ชุบเลี้ยงเนาะ ก็เลยทำการลงโทษตัดหัวอีกแล้ว
ไม่อะไรเรือเซเล
ต่อมา ต่อมา
เอา
อ่าหัวหน้าสมาคมไอ
สองคน
อ่า
ชื่อยาก
ชื่อยากอ่ะ
ชื่อยาก
ชื่อยากอ่ะโรแบสเยได้ได้โดนโทษเหมือนกันเพราะว่าใช้ความรุนแรงแบบเยอะกับประชาชนเยอะเกินไปกับขุนนางเยอะเกินละก็เลยโดนตัดหัวไปด้วย นะต่อมานะ
อีกนิดเชื่อ
อังกฤษ
ตอนเนี้ย ปฏิวัติฝรั่งเศส กำลังอบอุ่นเนาะแล้วก็เหมือนจะมีแบบตั้งรัฐบาลเกิดขึ้น ต่อมานักนโปเลียนโบนาปาร์ตอะได้ทำการยึดอำนาจ และตั้งเป็นตั้งตัวเองอะเป็นแบบ อ่าพลให้นึกถึงพลเอกประยุทธ์อะจอมพลอะ
โอเค
สูงสุดอะเผด็จการอะ เนาะกำลังจะแบบจะยึดอำนาจทุกอย่างให้หมดแล้วก็แต่งตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดินโปเลียน อ่า ต่อมานโปเลียนได้ทำการเข้าสนอ่าสงครามอ่าสหสัมพันธมิตรของยุโรปอ่ะซึ่งสหสัมพันธมิตรอ่ะมี ห้าหกเจ็ดเจ็ดหรือหกเนี่ยแหละเจ็ดหรือหกครั้ง ซึ่งนโปเลียนเข้าตอนครั้งที่สามแล้วยาวมาเรื่อยๆเลย แล้วแบบเราไม่ค่อยได้ยินชื่อสสหภาพสสสหสัมพันธมิตรสงครามสหสัมพันธมิตรเพราะว่านโปเลียนกลบรัศมีหมดเลย ก็เลยเรียกเป็นสงครามนโปเลียนแทน ยาวๆๆๆๆเนี่ยแหละครับผม แล้วต่อมาเหมือนนโปเลียนแพ้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แบบโดนจับของอ่าสเปนสเปนจับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้ โดนจับเนาะแล้วขังไว้ในวังอ่ะหกปี และแก่ตาย นั่นแหละจุดจบของนโปเลียนครับผม แล้วต่อมายุโรปก็เริ่มแบบฟื้นฟูใหม่ อ่าฝรั่งเศสก็ได้ทำการเปลี่ยนอำนาจเป็นระบอบประชาธิปไตยเนาะเป็นสหภาพสหรัฐสาธารณรัฐโทษครับ น่ะ แล้วอะไรต่อ อ่ะหลังจากนั้นอิตาลีก็เริ่มแบบตีแผ่เริ่มเก็บแบบเอาพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของออกเข้ามาเนาะอังกฤษก็เริ่มแบบ พอตอนเนี้ยฝรั่งเศสอะเริ่มแบบหายแล้วเนาะอังกฤษก็สะดวกเลยในในการแบบอ่ายึดอาณานิคมทั่วโลก <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ทั่วโลก ไปยึดที่หลายที่เลยเพราะอะไรเพราะไม่มีฝรั่งเศสฝรั่งเศสจะคุมอังกฤษเพราะว่าจะไปยึดอาณานิคมที่อื่น เนี่ยครับ ก็จบครับผมของฝรั่งเศสแต่
ชื่อรอ
ไปว่าอังกฤษอ่ะ
พูดไปแล้วสองรอบ
กอเลียสคอนคอลเลอร์ เมฆแรงไรเมฆเมฆแรงไร
บอลดาวเดียว
ฮีโรอีก
ว้าว โอ้เจี๊ยบ
เนี่ยไม่กว่า
เจี๊ยบเจี๊ยบ